สมองที่ต้องทำงานหนักทุกวัน จงให้ค่ากับสมองให้มาก จงเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งที่ชีวิตนำมา จงรักทุกสิ่งที่ช่วยให้สุขภาพดี แรงใจก็เหมือนกล้ามเนื้อยิ่งใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น วิธีเดียวที่จะเยียวยาสุขภาพของคุณ คือการกินในสิ่งที่ร่างกายต้องการ ดื่มในสิ่งที่คุณถูกใจสุขภาพจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา และสุขภาพดีจะมีมาให้เห็นได้ทุกวัน การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว อยู่ที่วิธีคิดและวิธีเลือก เราจะใช้สมองเลือกหรือจะใช้จิตวิญญาณ การที่เราใช้จิตวิญญาณเลือกเราก็จะได้ในสิ่งที่ปรารถนา สุขภาพก็จะดีได้ทุกวันด้วยใจและความปรารถนาของร่างกายที่ต้องการทุกวัน